สวัสดีครับ พบกับมาสเตอร์ณัฐพงศ์กับวิชาลูกเสือนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสำรวจนะครับ จะมีการสำรวจสถานที่ใดบ้าง และมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ การสำรวจนะครับก็คือการสำรวจและการเยือนสถานที่ใกล้เคียง การอาศัยอยู่ในท้องถิ่นใด ๆ ก็ตามจำเป็นต้องรู้จักท้องถิ่นของตนเองให้ดี เพื่อประโยชน์ในการใช้บริการจากสถานที่สำคัญต่างๆ ให้ถูกต้อง และสามารถแนะนำบุคคลอื่นใช้บริการได้ด้วยนะครับ การสำรวจนะครับ หมายถึงการค้นหาสิ่งที่ยังไม่เคยพบเห็นมาก่อน จากนั้นจึงทำการศึกษาให้เข้าใจโดยการรวบรวมรายละเอียดไว้เพื่อประโยชน์ในการใช้บริการต่อไป การเยือนหมายถึงการเยี่ยมชมสถานที่หรือสิ่งที่ค้นหาพบแล้ว เพื่อศึกษาและรวบรวมรายละเอียดเหล่านั้น สถานที่ที่ควรสำรวจและไปเยือนสถานที่ต่างๆ ในท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ หรือบริเวณใกล้เคียงที่ลูกเสือควรทำการสำรวจนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น โบราณสถาน อนุสาวรีย์ เป็นต้น สอง นะครับ สถานที่สำคัญทางศาสนา เช่น วัด โบสถ์ มัสยิด นะครับ สาม นะครับ สถานที่บริการต่างๆ เช่น สถานีรถไฟ สถานที่จอดรถโดยสาร ท่าเรือ ท่าอากาศยาน หรือโรงแรม เป็นต้นนะครับ สี่ สถานที่ราชการ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล ไปรษณีย์ สถานีตำรวจ สถานีอนามัย สถานีดับเพลิง เป็นต้น ห้า สถานที่พักอาศัยของบุคคลสำคัญในท้องถิ่น เช่น บ้านกำนัน บ้านผู้ใหญ่ บ้านนายอำเภอ แพทย์ เป็นต้น ประโยชน์ของการสำรวจและเยือนสถานที่การสำรวจและเยือนสถานที่นะครับ เป็นกิจกรรมกลางแจ้งของลูกเสือที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง รู้จักใช้ความคิดในการวางแผนและตัดสินใจ สอง รู้จักสังเกต จดจำ สิ่งที่พบเห็น สาม รู้จักขอความช่วยเหลือจากสถานที่สำคัญ สี่ สามารถช่วยเหลือหรือแนะนำผู้อื่นให้ใช้บริการได้ การรายงานผลการสำรวจสถานที่เมื่อไปสำรวจและเยือนสถานที่กลับมาแล้ว จะต้องทำรายงานผลการสำรวจ ซึ่งประกอบด้วยหัวข้อต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อสถานที่และที่ตั้ง สอง ลักษณะของสถานที่ เช่น สวนสาธารณะ โบราณสถาน วัด โบสถ์ สถานที่ราชการ สถานที่ท่องเที่ยว สาม ประโยชน์หรือความสำคัญของสถานที่ สี่ ประวัติความเป็นมาหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถานที่นั้น ห้า ระยะทางจากจุดเริ่มต้นถึงสถานที่ต่างๆ โดยใช้ระยะทาง ทิศ เวลา การเดินทางโดยประมาณ หก ลงชื่อผู้สำรวจหรือรายงาน และ เจ็ด ลงวัน เดือน ปีที่รายงานและสำรวจ เหตุฉุกเฉิน หมายถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกะทันหันโดยมิได้คาดหมายมาก่อน ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากความประมาท การเจ็บป่วยกะทันหัน ภัยธรรมชาติ หรือความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ขาดความชำนาญ สิ่งของเครื่องใช้ไม่แข็งแรงมั่งคั่ง เมื่อลูกเสือพบเหตุฉุกเฉินที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ ควรแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ ดังนี้ หนึ่ง เมื่อเกิดอุบัติเหตุ เช่น รถชนกัน และมีผู้บาดเจ็บ ให้ขอความช่วยเหลือจากผู้ที่อยู่ใกล้เคียง แจ้งโรงพยาบาลหรือสถานีอนามัยเพื่อขอความช่วยเหลือ สอง เมื่อเกิดไฟไหม้ให้แจ้งสถานีตำรวจ สถานีดับเพลิง สาม เมื่อเกิดเหตุร้ายแรง เช่น การทำร้ายร่างกาย การปล้นทรัพย์ ให้แจ้งตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรือเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบที่อยู่ใกล้ที่สุด เป็นต้น